รีวิวนะครับ เป็น Toyota Yaris ตัวใหม่เลยนะครับ ตัวนี้เป็น 2022 นะครับ ติดตั้งตัวกล่อง Novel นะครับ ตัว Pro นะครับ ติดตั้งง่ายนะครับ เพียงแค่เสียบกล่องนี้นะครับ ที่ช่อง USB ช่องนี้ของรถที่เป็นช่อง Data นะครับ ก็ทำให้ตัวจอเนี่ยครับ สามารถดู YouTube Netflix ดูแผนที่นำทางแบ่ง 2 หน้าจอก็ได้นะครับ อันนี้เป็นการทดสอบการแบ่ง 2 หน้าจอให้ดูนะครับ ก็สามารถกดเล่นได้นะครับ
เอา ลือก็ต้องเห็นใจอัวมั่งสิฟังอัวก่อน
นี่ก็ดู YouTube ได้เลยนะครับดู YouTube ไปดูนำทางแผนที่ไป
นี่มันที่หนังเรากินอะไรก็ เราอะไรเราก็แพง
โอเค เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ อันนี้ถ้ามุดดู YouTube เต็มจอ นะครับ
ลือก็รู้ลือคิดดูนะ
จอตัวนี้ชัดมากนะครับจอของตัว
จะเป็น
Toyota Yaris ชัดมากจริงๆโอเค
นางปงนาง ต้อง
เราไปดูในส่วนของทีวี ทีวีสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นแอป Look TV อันนี้ก็ดูในส่วน
ต้องทำได้
ช่อง 3 อันนี้ถ้าเปลี่ยนช่องก็
แม่รักลูกมาก ก็คิดถึงลูกมากเช่นกัน
แตะ CH ตรงนี้นะครับ
แม่
สมมุติเลือก Workpoint นะครับ อันนี้เป็นทีวีสดเลย นะครับ โอเค ก็ดู Netflix ได้นะครับ อยากได้แอปพลิเคชันอะไรก็ดาวน์โหลดผ่านระบบ Play Store ได้เลยนะครับ มี GPS นำทางในตัว ตัวนี้ทำให้เป็น Apple CarPlay ระบบไร้สายได้เลยนะครับ หรือ Android Auto ไร้สายได้ด้วยนะครับ ตัวนี้สามารถใช้งานได้เลยครบถ้วน โอเค ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ